นั่งได้อยู่
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาคุณยายโสวัสมาเที่ยว หาดคำสมบูรณ์
เปล่าขอบคุณ
แม่ถอดรองเท้าด้วยนะคะ แม่เย็นดีป่ะแม่
ยืนอยู่จ้าอุ้มใหม่เนาะ
อีหยังเกาะ
อุ้มใหม่ก็ยืน
โอ้ไม่
ใส่แม่ศึกษาตั้ง
เอากระสาดตัวนี้ยืนอยู่นี่
เอาบ่ได้ออกมาเนาะ
บ่แม่นเฮาสาดเฮานางสาดเพิ่นเฮาบ่ได้เอาของเฮามาเด้
ที่
ฮะ
เอาปีลูกปี
เออดีนอน บรรยากาศดีนะคะ
นั่งได้อยู่
นั่งเลยนะ
โอ้ตะกี้แรงท่องเที่ยวหมองนี่สิแบบมีจอกมีแหน่ดิบัดนี้จอกแหน่จักว่ามาแต่ไสโหกคักตะกี้บ่มีจอกมีแหน่ ไปกันนั่งทั้งสองหม่องเลยล่างกับเทิง
นักเรียนนั่ง
ใครอยากนั่งใส่กันนะเดี๋ยวอยากรอทำแม่มาก่อน
นี่ตรงนี้
อุ้ยมันห่อนบ่มีพัดลมห่อนอยู่เทิงๆจังเย็น คุณยายเคยมาเที่ยวแต่ปีไหนคะ
โอ้ยมาได้5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีแล้วที่มาเที่ยว มื้อนี้มาอีกเป็นจังไดค่ะ ดีใจบ่คะ
โอ้ยเจ้ากินมันหลายคุณทุกคนนั่งจะขายของเต็ม
แม่มาเที่ยวคือมาขายของ
เอาโอ้กระบอกมาขายของเนี่ยมาเที่ยวนี่แหละ
ดีค่ะ
มันก็ไม่ค่าหลาย
จะกินไอติม
จะว่าเหล้าว่าเบียร์จะว่า
แม่กินไอศกรีมอยู่บ่
รถบักนาวด้วย
ใจอันนั้นมี
อันไหน
ก็อยากบักสูง
อยากหมักสูบมีดก็บ่มีแล้วเนาะมีน้ำไม่เงี้ยน้อย
อย่า
แก้วเจ้ามาอยู่
เอามา
วิจัยอ่ะ
อยู่อันอีกรถคันหนึ่งนี่เอามาสามคันรถผมได้แม่
บอกแก้วเนาะ
แก้วเกิดเอามาแล้วบอก
เอาอะไรนะ
เดี๋ยวนี้อยู่นี่บ่
บักนาว
ก็อยากบักสูง
อยากตอนนี้เลยนะ
อืม
กินแล้วบ่
มีอยู่
มี
แก้วมีบ่
จี๊ดเหล่าคือบ่หอมมานะแม่
จากลิ้วเขาคงเขา
ฮะ
เขาหมกช่วย
เลยคะ
มันชื่อเรา มันกิน
พาคุณแม่มาเสริมเย็นมื้อนี้เฮาสิเล่นน้ำบ่แม่
บ่
สิซื้อสูทให้
มีคนอยู่อ่ะใน
มี3-4คน
อืมบ่ลืมบ่ได้เอาสิ่งเสียมันน่าอายเขาเนาะ
เอาก็สิซื้อให้ไหม
บ่น่าอาย
เปลี่ยนในห้องน้ำ
น้ำเลิกอยู่อะ
ได้บ่เพียงหัวเข่า
ไปไกลมันก็เลิกอยู่อะเนาะ
ก็เล่นอยู่มอๆอยู่หาด
อยู่อยู่
แต่ก่อนมันบ่มีจอกมีแหนนะมันหลังงามนะมันงาม
เอาเดี๋ยวนี้บ่มีบ่
เว้ยเดี๋ยวนี้จอกแหนหลาย
มันหลายไว้จะเด้อ
แพไว้ค่ะ
เป็นยังจะบ่ดึงขึ้นเนาะ
คันกู้ขึ้นบ่เบิดก็คือ
เอาแงงลองแล้วก็ดึงขึ้นเนาะ
แม่นบ่แม่
จ้า
เขาสิมาลองซอยเพิ่นบ่ <laughs>
มี
อ้าวคุณยายโสวัสดคือนอน
โอ้ข้อยนอนเล่นซื่อๆข้อย
คือบ่ลงน้ำ
บ่
เขามาเล่นน้ำ
สิหนาปานนี้ก็ตกน้ำตาย
บ่ลงน้ำ
บอกว่าเอาศีลมาเปลี่ยนก็บอก
นะ หนาหนา
คือบ่เอาศีลมาเปลี่ยน
เอาก็เจ้าบ่บอกข้อยเนาะ
<laughs>
ผู้ท่าก็ฟ้าวข้อยก็ฟ้าวนำหมู่เจ้า
เออ
จนว่าสิตกเรือน
อันนี้ผู้เฒ่าบ่ลงน้ำจักคน
บ่มาเบิ่งซื่อๆ
ก็ว่านุ่งส่งอยู่บ่
ผู้ใด
ผู้ใด
ยายท้องสินรถนะ
เออ
แล้วนอน
เออแล้วใส่ส่ง
ใส่ส่งอยู่เหรอ
ท้องใด
ยายโสวัสดจะจังบ่ใส่ส่งจักเที่ย
ยายท้องพ่อใหญ่เหรียญตะกี้น่ะ
แล้วมาอยู่หั่น
แม่ไอ้จำ
มาชม
แล้วมาอยู่ซั่นบ่
อ่ะแม่มา
ใจล่ะ
หาดคำสมเริ่มค่ะแรงเข้ามาแล้วพี่น้องบรรยากาศดี
เห็นว่าแบบนอน
เราเล่นอะไรอีกไหม
โอ้เมียพ่อใหญ่อะนะ
แม่อิ่มไปเจ้ากินอีหยังแหน่แล้ว
นี่เหรียญ
เออ
อิ่มบ่แม่บาด
ผัวแล้วพ่อใหญ่อันนั้นเด้พ่อใหญ่หยังก่อ
แม่เหรียญ
เอาพ่อใหญ่เรียนซั่นบ่
นอน ผู้เฒ่านอนเล่น
ผัวเลา
พ่อไอ้จำ
มานอนโซกันคือนอนอยู่โรงบาล
โอ้นี่โอ้ๆเนาะเออๆแม่นโอ้
มากับลูกเขยลูกสาวแล้ว
โอ้นั่นลูกเขยเลามานั่นเนาะ
อีน้อยเพิ่นก็บอก
เขาเจ้ามีหมอนอยู่เดะ
ส่วนกันมีผู้ละ
ยายคือบ่หมุนอันนั้น
มีผู้ละอะไรแม่
นั่นแหมคือบ่หมุนถุงสิ้นนั่นแหม
เอากระเป๋าอยู่
อืมนอนเล่นอยู่นี่ล่ะเด็กน้อยเขาเล่นน้ำ
จ้า
ผู้เฒ่าก็มีหน้าที่ท่า
เออ
ได้บรรยากาศมาท่าลูกท่าหลานอยู่แหล่งท่องเที่ยวเด็กน้อยก็เล่นน้ำผู้เฒ่าก็นอนท่าบรรยากาศดีนะคะคุณผู้ชมบิวอย่าลืมเอาฮ่มเฮาเด้นี่เป็นยังไงคะสนุกไหมคะอีบิวมันคือแหล่คือกำแท้บิวหือ
สนุกมาก พละเรียนอะไรเพื่อเดี๋ยวเลย
ก็แหล่เลยวะมาได้นะคะหาดคำสมบูรณ์จังหวัดบึงกาฬบรรยากาศดีเด้พี่น้องยามมื้อแลงยามตะเว็นสิตกดินนี่บรรยากาศดียามตะเว็นอวยลงบรรยากาศน้ำเหมือนเป็นทะเลทะเลจังหวัดบึงกาฬ <chuckles> ทะเลจอกแต่กี้บ่มีจอกมีแหนซุมื้อนี้มีสนุกไหมคะอีมิวอยู่ไสน้องมิวเป็นยังไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะแล้วก็
เล่นอันนั้นสนุกไหมคะที่เขาลากเราไป
เหนื่อย <chuckles>
อืม ทำไมถึงเหนื่อยคะ
มันโยกนะคะ
<chuckles>
<chuckles>
อันนี้แบบ
มันตีขึ้นค่ะมันซัด
แลกกับม่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะปกติแร่อยู่แล้วค่ะแต่ว่าแร่กว่าเดิม
ก็แลกอีกนะคะ
เนี่ยเราบ่เป็นไป
นี่คุณยายก็มานอนเฝ้าเรานะคะยาย
ต้นไม้
คุณยายก็มานอนเฝ้า
ที่ว่าขามอยู่หน้าบ้านก็
ยิ้ม
ผู้หมองก็เบ้าอยู่ว่าอันไหนที่บ้านออกไม่ได้ที่ปล่อยได้
คือกันล่ะก็
อยู่แดนกัน
จั่งซั้นล่ะ
นอนโจกัน
มันข่อยที่หลายก็ขาม
นอนแล้วเออ
คือกันกับ
นอนแล้วก็เว้าพื้นคน
หามันงานหน่อยงานนึงมันก็ว่า
เอ อ
ต้นมะขามอยู่หน้าบ้านมันก็จะ
คือกันกับ ที่บาหลีไหม ข่อยบ่ได้อีหลี
ยายข่อยที่เป็นไง คุณยายผ่องศรีคุณยายของบิ๊กกี้เอง อันนี้คุณยายโสวัสคุณยายบิ๊กกี้เหมือนกันนะ
มันเกี่ยวจังวะ
น้ำตัวนั้นอีมิวเหล่าตัวนั้น
อุ้ยมันหนักโค้งเนาะ
อันอิหยังก็น้ำอันแม่ทะลี
กลับแล้วนะคะ วันนี้มาเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ ได้ลงน้ำไหมคะ
อืม
คุณยายได้ลงน้ำไหม
บ่จ้า
อืมปูปูปูฟิวฟิว
บ่คุณ